เอาละฮะสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่กับเซิร์ฟเวอร์ PlayMineZ ผมซึ่งเป็นเซิร์ฟเวอร์แนวอาร์ยังไงดีมันเป็นแนว robot เหรอเป็นแนว เอฟ พี เอส robot ยิงกันละกันนะผมโอเคครับซึ่งเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยมีอะไรที่หลากหลายแล้วก็อ่ามีอะไรมากกว่า Minecraft แน่ๆฮะดูเนี่ยชุดแต่ละคนนี้ไม่ธรรมดาเว้ยเออนะฮะก็วันนี้เนี่ยเราจะมาพาไปหาเงินแล้วก็ทัวร์เซิร์ฟเวอร์กันนะใน part นี้เดี๋ยวไว้ part หน้าเนี่ยเราอาจจะเริ่มเล่นกันนะโอ้โอเคไหมโอเคไหมโอเคไหมนะครับเราจะเริ่มจากจุดใน spawn ก่อนเลยนะครับเนี่ยเห็นปืนในมือผมไหมครับ ผมเลือกปืนที่ดีที่สุดมาให้เลยนะเนี่ย เป็นไง เล็งลง เอ้ย เล็งดง เล็งได้ด้วยเนี่ยนะครับ ส่วนนี้ก็เล็งได้เหมือนกันนะ เห็นนะนี่แต่ว่าเราไม่มีกระสุนปืนนะครับ ก็ไว้ก่อนแล้วกันนะ โอเค ออกมาฮะ มึงเลิกเล็งได้แล้วเฮ้ย เลิกเล็งได้แล้ว เออ นะครับ โอเค นะ เราเริ่มจากจุดจุดนี้เลยครับผม เวลาเราเกิดเนี่ย เราจะเกิดตรงนี้นะครับ และชุดแบบ global นะครับ โอเค cooldown global คืออะไรครับผมนะครับ ซึ่งการ cooldown แบบนี้เนี่ยคืออ่าสมมุติว่ามีคนมากดรับปืนอันนี้ไปแล้วหนึ่งกระบอกครับผมก็คือคนต่อไปเนี่ยต้องมารอเช่น อย่างนี้เนี่ยต้องรอทั้งหมดสิบนาทีอะไรอย่างนี้นะฮะก็พอมีคนมากด คนแรกปุ๊บอ่าคุณจะกดต่อคุณก็ต้องรออีกสิบนาทีนะครับประมาณนี้เนาะโอเคเรามาดูกันดีกว่าว่า อันไหนมันใกล้หมดบ้าง มันมีแต่คนกดไปหมดแล้วพวกนะครับส่วนฝั่งนี้เนี่ยเป็น cooldown ผู้เล่นธรรมดานะฮะผู้เล่นสามารถรับปืนได้ทั่วไปเห็นไหม เอ็ม โฟร์ เอ้ยนะครับแล้วก็อะไรวะ ปืนอะไรวะเนี่ย เอ็ม โฟร์ เอ วัน อ๋อกระสุนปืนนะครับ cooldown ผู้เล่นยารักษาขนาดเล็กครับผม cooldown อาหารผู้เล่นอะไรอย่างนี้นะฮะแล้วก็น้ำยาเพิ่มเกราะระดับหนึ่งอะไรทำนองนี้นะครับ ส่วนด้านบนเนี่ยเป็นกดรับหินแลกชุดนะครับประมาณนี้ครับผมแปดอันฮะคุณผู้ชมก็สามารถนำมาแลกตรงนี้ได้เลยนะครับนี่เห็นไหมนี่เนี่ยสามารถมาแลกได้นะครับโอเคผมอันนี้คือคนแจกของฟรีนะฮะนี่จะมีพวกพลั่วต่างๆนะครับแล้วก็เซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยมีมีโลกหาคงหาของด้วยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ โอเคมาแล้วผมเมื่อกี้เนี่ยไปปรับแอร์ลงมานะฮะเนื่องจากกูร้อนมากนะฮะอันนี้ขนาดเย็นแล้วเนี่ยโอเคนะครับผมโอเคอันนี้คือคลิกเช็คยศเช็คเวลายศนะฮะประมาณนี้ ซึ่งผมเป็นยูทูบเบอร์เนี่ยนะครับ อ่าถาวรเลยนะแลกของรายชั่วโมงด้านบนนะผมเนี่ยขึ้นมาด้านบนเลยฮะ นี่ดีครับ แลกโปรโมชั่น หนึ่งพัน ทูนายไม่เห็นแลกได้เลยอ่ะ what the fuck นะอันนี้คืออะไรครับผมห้าร้อยทูนะครับซึ่งไม่รู้ว่าอันนี้ปกติจะกดได้หรือเปล่านะแต่ว่าผมกดไม่ได้ก็ช่างแม่ง นะฮะโอเคลงมาด้านล่างเลยนะครับถามว่าเซิร์ฟนี้เนี่ยเล่นอะไรเล่นอะไรยังไงหาเงินยังไงผมก็วิธีการหาเงินเนี่ยมีแบบว่าหลากหลายมากๆครับผมนะครับเช่นหนึ่งครับผมนะการยิงคนนะฮะแล้วก็การยิงซอมบี้การฆ่าบอสเอยหรือว่าทำนู่นทำนี่นะฮะก็สามารถหาเงินได้หรือว่าคุณเนี่ยจะหาของมาขายให้ผู้เล่นท่านอื่นๆก็ได้เช่นกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูของในตัวเราก่อนนะว่ามีอะไรบ้างนะเริ่มจากจุดแรกอันนี้คือของฟรีที่เรารับเมื่อกี้นะครับผมส่วนอันนี้เป็นของทูนะครับอย่าเพิ่งไปสนใจมั่นนะครับโอเคนี่คือ ซี โฟร์ แน่นอนครับผมเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยสามารถสร้างบ้านได้นะครับแล้วใครเนี่ยที่ทำบ้านไม่ดีเนี่ยฮะโดนบึ้มแน่นอนเออนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยเราจะพาคุณผู้ชมไปปล้นบ้านกันฮะบ้านไหนทำไม่ดีนี่เสร็จแน่ๆนะครับผมโอเคนะครับส่วนนี้คือยารักษา ขวดใหญ่พิเศษนะผมนะฮะก็บวกเลือดนะครับตามนี้นะสามร้อยส่วนอันนี้เนี่ยนะครับเป็นยารักษาขวดใหญ่พิเศษเพิ่มเกราะบวกระดับสี่เนี่ยก็คือเป็นขวดที่ใหญ่ที่สุดนะครับในเซิร์ฟเวอร์แล้วก็มี drop ตามกล่องด้วยนะครับสำหรับขวดยานี้นะฮะแต่ว่าค่อนข้างจะ drop ยากเลยทีเดียวเชียวนะครับผมโอเค ซึ่งแบบว่าสมมติอ่า อันนี้นะครับผมเห็นไหม ความแรงนะครับผมอยู่ที่สี่ร้อยใช่ไหมครับคือถ้าเกิดคุณยิงเข้าไปแบบว่าคนใช้ยาเนี้ยแม่งแต่เขาแค่ยี่สิบกว่าๆเว้ยไอ้ยี่สิบหรือแปดสิบนี่แหละนะฮะเพิ่งแม่งเป็นอะไรที่โคตรน้อยอ่ะเออคือแบบแม่งตายยากสัสๆนะต้องลุมต้องลุมยิงประมาณสิบยี่สิบคนได้นะผมล้อเล่นนะไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะโอเคอันนี้คือเติมสะสมครบ หนึ่งพันห้าร้อย รับฟรีผมเนี่ยครับกดรับของสำหรับ วี ไอ พี ทุกๆชั่วโมงครับผมเนี่ยได้นี่มาแล้ว ยาเพิ่มเกราะขนาดใหญ่เยี่ยม นะสามารถมารับกันได้จะเป็นคนใจดีไปเอาไป ให้ ให้เราจะเป็นคนใจดีแจกของให้คนอื่นเนี่ยเอาไปพวกนี่ยารักษาระดับใหญ่เลยนะ อ่าเอาไปเราจะแจกทีละคนเป็นคนใจดีอะไรเงี้ยเป็นคนใจบุญสุนทานนะเฮ้ยนี่เหมือนไอพี่เขาเลยอะ นี่แอดมินมาวะใช่เลยอย่างเงี้ยใช่เลยเดินใจฉันเลยทุยโอเคอันนี้คืออะไรครับ ร่างแปลงร่างของหุ่นยนต์เลเวลสี่ฮะโอ้นี่ผมมีนะเดี๋ยวจะแปลงร่างให้ดูโดยการกด P ครับ นี่ครับผมแล้วก็ รถนี่เทพมากๆนะครับเราสามารถบินได้ อ่า แล้วเราหิวเลยปะ กด P แล้วก็สามารถบินได้ผมเป็นรถที่โคตรเท่ฮะเห็นนะ ไม่ใช่เท่อย่างเดียวเนี่ยบินได้ด้วยนะครับผมแล้วก็เซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยมีอ่า map โคโลราโดแบบอ่าเหมือนวอร์ซงวอร์ซีอะไรอย่างนี้เลยนะฮะโอเคอันนี้ก็คือร่างแปลงร่าง ของหุ่นยนต์เลเวลสามครับผมนะครับโอเคซึ่งถามว่าหุ่นยนต์เนี่ยมันมีอะไรดีไว้มันสามารถใช้ skill ได้นะครับส่วนอ่าไอหุ่นยนต์ที่มันแจกฟรีอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็มีขายในเว็บเหมือนกันนะแต่ว่าในเว็บเนี่ยเราสามารถใช้ skill ได้แล้วก็เราสามารถแปลงร่างได้นะครับ เฮ้ยเดี๋ยวผมขอลองดูก่อนนะว่าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันแปลงร่างได้หรือเปล่านะฮะ อ๋อมันแปลงร่างได้เหมือนกันนะผมเนี่ยแต่ว่าเราเนี่ยไม่สามารถใช้ skill ได้เว้ยเห็นนะแป๊บนึงนะครับแปลงร่าง เราไม่สามารถใช้ skill ได้ผมเนี่ยการใช้ skill เนี่ยนะฮะเราต้องอ่ากด F กับกด T เนี่ยซึ่งอันนี้มันใช้ไม่ได้นะครับผมโอเคประมาณนี้เนาะเราไม่สามารถใช้ได้ฮะ ทิ้งไปดิขวดเล็กไม่เอาเฮ้ย <laughs> มันน่ารักมุ้งมิ้งเลยขนาดนี้ นี่มันเหลือแต่ครึ่งตัวไอ้บ้าโอเคแล้วก็ใส่ชุดนี้ไปก่อนนะครับ อันนี้เป็นโปรโมชั่นอ่าหนึ่งพันห้าร้อยทูนะครับเติมสะสมครบนะก็ได้รับไปฟรีๆเลยนะครับผมโอเคนี้เนาะอ่าร่างแปลงร่างของหุ่นยนต์เลเวลหนึ่งครับ ร่างแปลงร่างของหุ่นยนต์ วี สอง เลเวลหนึ่งฮะอันนี้คือไดโนบอทนั่นเองครับผมเป็นไดโนบอทในตำนานนะฮะอันนี้แหมตัวตำนานจริงๆนะครับไกด์นำทางนำทางไปยังคลังเก็บของฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยคลังเก็บของก็เอาออกไปแล้วใช่ไหม ใช่ปะวะ พี่ก็บอกอย่างนั้นนะฮะก็คือในเซิร์ฟเวอร์ในตอนนี้เนี่ยมันจะไม่มีคลังเก็บของนะครับผมก็คือถ้าเกิดคุณจะเก็บของหรืออะไรทำนองนี้นะฮะคุณต้องสร้างบ้านอย่างเดียวเว้ยอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว music ไม่เอาเหมือนผมเล่นเซิร์ฟ survivor อยู่ยังไงอย่างนั้นเลยนะครับไม่เอาเออโปรดกด อ่าน
I shall cleanse the scourge.
มันพูดอะไรคำถามที่พบบ่อยก็อ่าใครมีข้อสงสัยอะไรยังไงก็สามารถมาถามกันได้เดี๋ยวผมเนี้ยไม่ใช่ถามกันได้ดิมาอ่านกันได้นะฮะแต่ว่าสำหรับคนที่คิดว่าดูผมแล้วเข้าใจก็มาดูกันได้เนาะเออฟังไปเพลินๆนะครับดูไปด้วยโอเคชนิดของเงินและวิธีหาเงินนะครับเราจะมาพูดถึงส่วนแรกก่อนได้เลยก็คืออ่าเป็นกะโหลกครับผมอันนี้คือเป็นเหมือนเงินเหมือนกันนะฮะสามารถนำไปแลกของได้นะครับเอาไว้ซื้อกระสุนปืนและยาต่างๆหาได้จากซอมบี้ใน map โคโลราโดเท่านั้นนะครับอ่าส่วนต่อไปเนี่ยเป็น point อย่างนี้นะฮะก็คือวิธีการนำ point ออกมาเนี่ยพิมพ์อย่างนี้ฮะทับเงินแล้วก็ตามด้วยจำนวนเช่น หนึ่งพัน ฟึบอ่านะครับผมได้มาฮะวิธีการเก็บเงินเนี่ยเก็บอย่างไรเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เสียงโคตรดังเลยฮะอย่างไรผมก็คือคุณต้องเก็บอย่างนี้ฮะคลิกขวาปุ๊บอ่านะครับอยากดูว่าคุณมีเงินเท่าไหร่บางคนอาจจะไม่เป็นคนที่ช่างสังเกตก็คือซ้ายมือบนนะฮะเห็นไหมสองหมื่น point อะไรอย่างนี้เอาออกมาปุ๊บเงินก็จะหายไปอ่าประมาณนี้นะฮะอืมสุดยอดเอาไว้ซื้อกระสุนปืนของใช้ต่างๆหาได้จากซอมบี้เขตนอก spawn และการยิงคนเท่านั้นนะฮะซึ่งอ่าการยิงคนหรืออะไรเงี้ยมันจะมี drop อยู่อะไรสักเหรียญถึงห้าเหรียญอะไรสักอย่างนี่แหละผมไม่แน่ใจผมก็ขอโทษด้วยนะเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยผมเข้ามาคุยกับพี่เข้ามาแต่ว่ายังไม่ได้ถ่ายเสียจุยนี่ครับเอาไว้ซื้อกระสุนปืนของใช้ต่างๆครับผมเนี่ยหาได้จากการเติมทูซื้อหน้าเว็บนะครับค่าบอสและกิจกรรมก็คือเหรียญนี้เนี่ยเอาง่ายๆนะคือได้จากการเติมเงินแล้วก็ฆ่าบอสแล้วก็เล่นกิจกรรมอะไรทำนองนี้นะฮะสำหรับเหรียญนี้เนาะโอเคเดี๋ยวเชฟไม่มีอะไรอย่าสนใจเลยครับผมโอเคฮะเราก็ไปดูทางด้านห้องกิจกรรมครับผมห้องกิจกรรมมีอะไรไหมห้องกิจกรรมปล่อยโล่งครับผมเนี่ยมาดูอีกฝั่งหนึ่งครับซึ่งอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมันคือร้านอะไรวะเดี๋ยวนะขอวิ่งมาดูแป๊บอ่าขายอุปกรณ์ต่างๆนะฮะในร้านนี้มันจะมีอะไรบ้างเนาะขายประตูอัตโนมัตินะครับนี่พวกเป็นบล็อกต่างๆแบบว่านำไว้สร้างบ้านอะไรทำนองนี้นะฮะเห็นไหมการซื้อของซื้อของเนี่ยก็จะมีแบบว่าการใช้กระโหลกเอยหรือว่าใช้เหรียญธรรมดาใช้ point ใช้อะไรอย่างนี้นะฮะก็สามารถมาซื้อกันได้เนาะสำหรับคนที่ขี้เกียจหาอุปกรณ์เองนะฮะอ่าโอเคอันนี้ใครวะเนี่ยทดสอบ damage เฮ้ยหรือไม่มีกระสุนใช้มือตีแปะแปะแปะอ๋ออย่าบอกต้องยิงมันอย่างเดียวครับสงสัยน่าจะต้องยิงมันอย่างเดียวนะครับโอเคไม่เป็นไรครับเอาละเรามาดูทางด้านนี้ครับสถานที่แลกเงินฮะซึ่งจริงๆเราไม่ต้องไม่ต้องมาให้ดูก็ได้นะสถานที่แลกเงินมันก็เป็นแบบว่าธรรมดาธรรมดาเท่านั้นเองเนี่ยอ๋อคือแบบว่านำของมาขายอะไรเงี้ยอ๋อก็คือนำของมาขายนั่นเองนะฮะนี่ตรงนี้อันนี้คือวิธีการหาเงินนะผมนะครับนี่ประมาณนี้นะครับเช่นไปขุดลงขุดแร่เอ้ยฆ่า monster ในเขตต่างๆเอ้ยอย่างงุ่นอย่างนี้นะฮะแล้วก็สามารถนำอ่าไปเก็บผลไม้ผลนู่นนี่นั่นมาขายได้นะครับแต่ว่าผมไม่แนะนำนะครับเป็นผมบอกเลยว่าผมไม่แนะนำแน่ๆฮะสำหรับการเก็บผลไม้ขายนะเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยมันเน้นแบบหาเงินจากการยิงคนเว้ยนะฮะได้คือถ้าเกิดคุณยิงคนเนี่ยคุณได้เงินร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยแต่ว่าจะมากจะน้อยก็แล้วแต่เท่านั้นนะเนาะโอเค อันนี้คือร้านขายยาต่างๆนะครับโอ้โหคนนี้แม่งเริ่มแน่นแล้วฮะยิ่งมืดยิ่งแน่นหรือเปล่าเนี่ยครับพนักงานขายใช้กระโหลกแลกยาเพิ่มเลือดทุกชนิดเนี่ยนี่เห็นไหม แต่ว่าขวดใหญ่นี้ก็จะหายากนะฮะเห็นปะอ๋อนี่ไงโอ้ใช้ตั้งหกสิบสี่สกรูเลยนะครับ พนักงานขายพอยาเพิ่มเกาะ เพิ่มเกาะก็หกสิบสี่เช่นกันนะครับอย่า อยากชุดตึกให้กินน้ำยาเพิ่มเกาะนะครับประมาณนี้เนาะพนักงานขายใช้เหลืองแลกยาเพิ่มเกราะทุกชนิดนะครับ เหลืองก็คือเหรียญเหรียญทองแหละแต่ว่าเรียกให้มันง่ายๆเนาะ อันนี้คำแนะนำจดหมายเก่าหาได้จากบอสนะครับ คุณคือใครอ๋อจดหมายเก่า สามารถฆ่าบอสแล้วก็มาหานี่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวมึงจะเอาหน้าผมมาแค่นั้นทำมะเขือเทศอะไรวะเนี่ยฮะ เฮ้ยไปได้เรื่องเลยนะครับโอเคไปก่อนนะฮะเอาละฮะเดี๋ยวเราก็จะไปดูทางด้านนี้ครับผม มันคือร้านจำหน่ายชุดนั่นเองนะฮะเข้าไปเลย จุ๊บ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  มีอะไรบ้าง ร่างแปลงร่างอยู่ใต้ตึกนี้สามารถไปดูได้นะครับ หุ่นยนต์อะไรวะเนี่ยหุ่นยนต์ วี สี่ เลือดสามนะครับผมแปลงร่างได้ใช้ skill ได้ต่อเลยผมโอเคฮะอันนี้คือหุ่นยนต์เลเวลสามเอ้ย วี สาม ครับผมเนี่ยเลือดสองร้อยห้าสิบแปลงร่างได้ใช้ skill ได้นะครับโอเคสุดยอดเลือดสองร้อยห้าสิบแปลงร่างได้เดี๋ยวเดี๋ยวอ่านแต่ป้ายไม่ดูข้างบนเลยอ่ะโอเค อันนี้คือตัวแบบน่ารัก Autobot เนี่ย น่ารักงุ้งงิ้งเลยอะไรเงี้ย หุ่นยนต์ วี สอง เลือดสองร้อยเลือดสองร้อยแปลงร่างได้ใช้ skill ได้นะครับตามนี้เลยนะครับส่วนด้านบนเนี่ยก็มีอะไรป่าวะอ๋อมีเหมือนกันฮะ อันนี้หัวกะโหลกแรกชุดเลเวลสองครับผมนี่ นะครับสำหรับชุดแบบเท่ๆแล้วก็บวกเลือดด้วยนะฮะเนี่ย อันนี้ซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่ามันต่างกันแค่ตรงนี้หรืออะไร เนี่ยราคามันก็เท่ากันอะอ๋อไม่เท่าเว้ย คือนี้เป็นสามสิบสองกะโหลกฮะอันนี้คือหกสิบสี่กะโหลกครับ มันจะบวกเลือดเยอะกว่านิดนึงฮะอันนี้คือเลเวลสองอันนี้คือเลเวลหนึ่งฮะ ซึ่งเลเวลสองกับเลเวลหนึ่งนี่แม่งแทบไม่แตกต่างกันเลยครับผมนะครับแต่ว่าคือบางคนก็ชอบเทพไง เลือดบวกนิดหน่อยก็เอาเว้ยนะตามนี้เนาะร้านค้าแลก โอ บี ซื้อชุดจากใน shop นะครับนี่ มันคือโปรโมชั่นนั่นเองครับผมเนี่ยชุดหุ่นยนต์เลเวลหนึ่งถาวรนะครับ พนักงานขายชุดบอลแฟชั่นนะครับนี่ชุดบอลฮะสามารถไปซื้อกันได้เนาะรายการอัปเดตนะครับผมซึ่งในเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยก็จะมีชุดให้เช่าด้วยครับผมเนี่ยนี่ ห้าชั่วโมงครับผมนะครับราคาสี่ร้อย point นะครับชุดเช่าหุ่นยนต์เลเวลหนึ่ง หนึ่ง วี หนึ่งเช่าหกชั่วโมงครับผมอันนี้เนี่ยสามารถใช้ skill ได้นะครับแล้วก็ อ่าอะไรวะ <coughs> ก็ยังไงวะเออคือใช้ skill ได้แล้วก็แปลงร่างได้ปกติเลยนะครับผมแล้วก็ อ่าส่วนอันนี้เนี่ยจำกัดเวลาหนึ่งชั่วโมงนะครับหนึ่งชั่วโมงคืออะไรฮะก็คือแบบว่าคุณต้องเปิดใช้ก่อนหนึ่งชั่วโมงอะไรทำนองนี้นะฮะโอ้โหเดี๋ยวคนแม่งจะเยอะไปไหนเรื่อยๆวะเนี่ยโอ้ให้ตายพระเจ้าจอร์จเนี่ยผมโอเคหลายๆคนเขาบอกว่า เฮ้ยทำไมเช่าชุดถูกจังครับผมก็คือมันก็เช่าชุดอะห้าชั่วโมงมันก็จะหายไปนะผมเนี่ยครับแต่ว่า คือคุณเช่าชุดสามารถหาเงินได้นะฮะ คุณก็ลงทุนแบบว่าการเช่าชุดนะผมก็ทำให้คุณถึกขึ้นโหดขึ้นนะฮะแล้วก็คุณก็ไปยิงคนหาคนนะครับแล้วก็ไปยิงมอนตรง monster อย่างเงี้ยคุณก็จะอึดขึ้นแบบว่าโคตรเทพแบบโคตรหล่อโคตรรวยแล้วก็ตืดใหญ่ด้วยนะฮะล้อเล่น จงเติมคำในช่องว่างฮะจำหน่ายอาวุธ อันนี้ต้องขึ้นไปด้านบนอย่างเดียวนะครับ ก็ด้านบนเนี่ยจะมีคนขายปืนอยู่เยอะแยะมากมายนะครับผมมีใช้ Golden Coin ซื้อด้วยนะฮะนี่นะครับแล้วก็มีใช้ point ซื้อนะฮะใช้ Golden Coin ซื้อ โอเค อะไรวะ อยากได้ถาวรให้ไปล่าบอสที่โคโลราโดนะครับนี่ อันนี้เป็นปืนเช่านะฮะ ซึ่งถามว่าทำไมเขียนป้ายอย่างนี้ เออ นี่มันเป็นปืนเทพไม่ใช่เหรอ เออ ปืนเทพอะไรอย่างงี้นะครับ แล้วก็ อ่าทำไมเป็นปืนให้เช่าแล้วทำไมล่าบอสถึงมี ถามว่ามีไหม ผมบอกได้เลยนะครับว่ามีทุกปืนนะผมไม่ว่าจะเป็นปืนนี้ พี เก้าสิบ Asimov เออ เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง เอส Master Piece นะครับผม เอ็ม สี่ เอ สี่ Asimov หรือว่า เอ เค Red Line นะครับ แล้วก็ เอ เค Hydroponic นะครับ ไอ Neon Revolution เอ้ย Revolution ประมาณนี้ปะวะ เออ ช่างมันเถอะ เอ ดับเบิลยู พี Dark ครับผม มีหมดนะฮะ คือแม่ง drop ถาวรด้วยเว้ย ไม่ใช่ drop เป็นของวันโง่ๆนะ เออ คือแบบ drop ถาวรโคตรเท่นะฮะ ส่วนอันนี้คือกระสุนปืนครับผมนี่ฮะ นี่เห็นไหม ถามว่ากระสุนปืนเนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่าอันไหนใช้อะไรบ้างครับผม อันนี้ก็ไม่ได้เขียนบอก เราสามารถดูได้ทางนี้เลยครับผมนี่ฮะ เห็นไหม มันจะเขียนบอกอยู่ครับผมว่าใช้กับปืนอะไรได้บ้างนะ เช่นปืนนี้ Killer เอ ดับเบิลยู พี Dragon นะครับ แล้วก็หาครับ Killer เอ ดับเบิลยู พี Dragon นะครับ อันไหนวะ Q ลง Killer เอ ดับเบิลยู พี Dark แม่งหายากด้วยนะเนี่ย มันเป็นปืนแบบว่าปืนในตำนานนะฮะ อยู่ไหนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยว ใช้ Golden Con ซื้อครับผมนะครับ ใช้ point ซื้อ เอ ดับเบิลยู พี Dragon Killer Killer หาคำว่า Killer อยู่ด้านหน้าครับผมเนี่ย ก็หาก่อนแป๊บนึง นี่ไงเจอแล้วผมก็คืออันละหนึ่งร้อย point นะฮะหนึ่งร้อย point เนี่ยได้ทั้งหมดสี่อันด้วยกันนะครับผมก็คือมี Minigun Fire นะครับ มี Killer เอ ดับเบิลยู พี แล้วก็ เอ็ม หกสิบ ครับ ซึ่ง เอ็ม หกสิบ นี่ใช้กระสุนไหนวะเนี่ย เอ็ม หกสิบ อันนี้นะจำไว้ว่าสองอันนี้ โอ้โห อันละห้าร้อยเหรอเช็ดเค แพงชิบเป่งเลยห้าร้อยนะก็อันนี้ครับผมนี่ฮะ นี่ห้าร้อยกับหนึ่งร้อยเดี๋ยวผมขอทำการซื้อของก่อนนะครับ เอาแล้วตอนนี้ผมก็เหลือเงินเพียงสี่ร้อย point เท่านั้นเองนะครับผมโอเค reload เลยครับอ่าเอาแล้ว เอาแล้วนะครับผมโอเคฮะเดี๋ยวได้เวลาเฮ้ยเราจะได้เวลาออกไปเล่นนิดนึงแล้วนะฮะแล้วก็ไปเมืองโคโลราโดนิดหน่อยก่อนจะจบคลิปเฮ้ยลืมไปเราไม่ได้มาเล่นเว้ยเรามาแนะนำให้ดู แล้วก็จะระเบิดบ้านคนตรงนิดนึงถ้าเกิดในคลิปนี้ไปโดนบ้านใครผมก็ขอโทษด้วยนะครับผมเนี่ยฮะมันไม่ใช่คำสั่งของผมเว้ยแอดมินสั่งมาบอกว่าระเบิดให้ด้วยนะอะไรเงี้ยแต่ว่าจะโดนบ้านใครนี่อีกเรื่องเนี่ย เฮ้ยมีไฟออกด้วยโอ้โหเท่เดี๋ยวเราขอลองทดสอบ ทดสอบความโหดหน่อยดิไม่ได้เหรอ ยิงปืนโชว์เลยนะฮะโอเค เดี๋ยวเราก็จะทำการไปนี่นะฮะ ถึงมานี่ เดี๋ยวผมจะใส่ชุดที่โหดที่สุดเลยนะครับผมโอเคฮะ เก็บนี้ไปครับผมนะครับแล้วก็ถอดชุดนี้ออกครับ ผมจะดูชุดสุดท้ายว่ามันคือชุดอะไรนะ ชุดนี้โหดปะวะ God Dark God Dark โอ้ย ดูดูแรงมากครับดูดูแรดูโหดดูแรนี่เป็นการ take care กันหรือเปล่าทุยไม่ใช่โอเคนี้ผมจะเก็บไปก่อนนะฮะ จะใส่ชุดนี้ผมซึ่งบวกเลือดนี่โคตรพ่อโคตรแม่เยอะนะฮะ แล้วก็โดบยาด้วยนะฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าเต็มแล้วแปดร้อยโอ้โหโคตรเยอะเป็นอะไรที่แบบว่าโคตรหน้าตาดีอะไรอย่างงี้นะฮะโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ ฟึบ โอเคเราไม่ต้องการอะไรแล้วขอแปลงร่างหน่อยฮะเป็นไร อ๋อเหมือนกันเว้ย อ๋อเป็นเหมือนมังกรเลยงี้ป่ะอ๋อดูดีดูเท่ดูเท่ดู cool that's cool man yeah bitch โอเคนะครับแล้วก็อันนี้ยังไม่ดูเลยจุด warp ต่างๆเดี๋ยวเราค่อยดูนะฮะอันนี้คือแลกโปรโมชั่นเออผมไปดูอันนี้เลยแล้วกันจุด warp ต่างๆครับผมแลกโปรโมชั่นคุณผู้ชมก็ไปดูกันเอาเองแล้วกันนะว่ามีโปรโมชั่นอะไรบ้างในตอนนั้นๆนะฮะอ่าโอเค แจกฟรีอุปกรณ์เอาไว้หาของเซิร์ฟเวอร์นะครับ จูราสสิกคลิกป้ายล่างเดี๋ยวเดี๋ยวจูราสสิกยังไม่ไปเดี๋ยวไป part หน้าแล้วกันนะโอเค PlayMineZ warp ซี เอส เอ warp พี วี พี ครับผมเป็นแบบอ่า Assault นะครับผมแล้วก็ Mystery ก็คือเป็นแบบการยิง พี วี พี อะไรทำนองนี้นะฮะส่วนนี้คือคลิกป้ายล่างเมืองโคโลราโดนะครับผมโอเค ไปดีไหมเนาะ อ่าเดี๋ยวนะ ฟึบเอายามาสองนี้เลยครับเพราะว่ารู้สึกว่าเราปั๊มยาไอ้ปั๊มยาได้นี่หว่า ปั๊มยาได้ก็สบายผมเลยครับโอเคถือสองปืนนี้ฮะ ขอ reload กระสุนปืนไว้ก่อนนะครับผมโอเคฮะ reload อะไรให้เรียบร้อย <coughs> โอเคเรียบร้อย อ่าอ่ะเฮ้ยเฮ้ยมึงเมถั่วไหมเออเฮ้อเออเฮ้ออันนี้คือปืนที่โคตรพ่อโคตรแม่แรงครับผมเนี่ยบอกเลยว่าโหดมากๆซึ่งชุดไอไอยาเพิ่มก่อนเนี่ยมันอยู่กับเราได้ทั้งหมดสองนาทีนะฮะเห็นปะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปเมืองโคโลราโดกันนะฮะ ไปดูกันดีกว่าว่ามันจะ drop ไอกระดูกไอกระโหลกเยอะขนาดไหนเริ่มเกมสุ่มเกิดเลยฮะ เกิดที่เมืองอะไรไม่รู้ว่าผมเราจะลองไปเปิดกล่องดูว่าผมว่าแต่ละกล่องนี่มีอะไรบ้าง ซอมบี้เหรอ ซอมบี้เหรอ เลือดร้อยห้าสิบเหรอร้อยห้าสิบแล้วไงร้อยห้าสิบแล้วไงเฮ้ยโอ้โห drop นี้ด้วยครับ มีเนื้อหมู drop ด้วยครับผมไม่ต้องห่วงครับว่าคุณไม่มีของกินโอ้ยตกใจ walker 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 นี่จะวิ่งไวหรือเปล่าครับไม่แน่ใจครับผมโอเคฮะโอ้โหเดี๋ยว เอาละ potion night vision เรากินไว้ก่อนพ่อสอนไว้ครับอ่าเรียบร้อยเราขอแปลงร่างครับ อ่าแปลงร่าง กด F อ่าสามารถปล่อยพลังได้ แต่ว่าอ๋อเราไม่สามารถปล่อยใส่ monster ได้นะฮะ เนี่ยไม่สามารถปล่อยใส่ monster ได้ก็ไม่เป็นไรครับ อืม อืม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 รู้เรื่องรู้เรื่อง รู้เรื่องอืมอืมไม่โดนว่ะ walker เหรอ walker เหรอฮะ walker เหรอครับ นี่เราสามารถเก็บกระโหลกแล้วก็ไปซื้อคงซื้อของได้นะฮะ ทิ้งไปวัน night vision ทำไมฮะทำไมฮะ ยิงแม่งเลยนะครับเดี๋ยวไม่แน่ว่า part นี้เนี่ยผมก็ เฮ้ยไม่ไม่เอาไปฆ่าคนดีกว่า part นี้เราไว้ก่อนนะผมเราจะอยู่เว้นกันฆ่าคนเนี้ยใน part นี้นะแล้วก็จะมายิงพวกนี้ดูนะครับแล้วก็จะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปยิงไปยิงบอสด้วยนะครับแป๊บนึง ไม่รู้เดี๋ยวขอบินหาบอสดูก่อนนะฮะ ไม่รู้ว่าเราจะเจอบอสหรือเปล่านะฮะแต่ว่าก็เดี๋ยวจะลองดู ลองดู เรามีอะไรที่มือไม่เห็นมีเลย เอ้ยผมไม่ได้มีอะไรที่มืออ่ะ เฮ้ย อุ้ยมีคนยิงเราเว้ย มีคนยิงเราแน่ๆฮะอย่างงี้ เฮ้ยซึ่งใครยิงเราอ่ะเอ้ยมองไม่เห็นอ่ะเอ้ย ใครยิงเราทางไหนวะเนี่ย จองยืนนิ่งๆครับ ยิงจากทางไหนวะ เฮ้ย ตอนนี้เราหาไม่เจอผมใครยิงไม่รู้ฮะ เอ้า ใช่มันนึกว่าซอมบี้ เฮ้ยทำไมหายตัววะ ทำไมหายตัวเออ เอ้ยงงเลยนึกว่าจะได้ไฟกับคนเลยฮะโอ้โหเลือดเต็มหน้าจอเลยเนี่ย นี่ผมเจ็บนะฮะเจ็บนะฮะนะฮะ โอเคได้กระดูกมาแค่สี่อันเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราก็จะลองไปหาบอสดูผมแล้วก็เดี๋ยวจบคลิปเราจะไประเบิดบ้านคนกันนะฮะไปกันเลย เอาละตอนนี้ผมอยู่เมืองที่ล็อกกี้ฟอร์ดแล้วนี่เรียบร้อยแล้วผมเนี่ยครับไม่ใช่เมืองที่ดิผมอยู่เมืองล็อกกี้ฟอร์ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็จะมาลองบินหาบอสดูผมนะฮะซึ่งบอสก็น่าจะเป็นพวกบอสตัวใหญ่ๆนะครับซึ่งผมก็ยังไม่เจอเลยอะ แต่เมื่อตอนแรกที่ผมเข้ามานี่ผมเจอนะเว้ยเดี๋ยวใน airport มันจะมีบอสป่ะวะ มันเดี๋ยวเราขอขอลองไป airport ก่อนนะฮะไปไปกันเลยฮะเอาแล้วเฮ้ยมา airport แล้วผมนะครับอีกนิดเดียวผมเนี่ยโหถึงนี่แล้วจุดอ๋อนี่ไงบอสเอาแล้ว เอาแล้วลาวแล้วก็จะมาหมอบอยู่นี่ผมนะครับหมอบอยู่นี่แล้วเว้ย ได้เวลาแล้ว บอสกะโหลกลืมเติมกระสุนอีบ้า โอเคเรียบร้อยยิงครับยิงครับผม เลือดคุณมีเท่าไหร่ฮะคุณบอสคุณบอสฮะ คุณบอสฮะ คุณมีเลือดเท่าไหร่ฮะคุณบอส อันนี้เรากระสุนไว้ครับผมเนี่ยแล้วก็ต้องคอยระวังคนด้วยนะฮะ ชุดเกราะกินยาเกราะกันครับ โอ้ยเลือดสามหมื่นห้าโอ้ my goodness อันนี้มีเลือดอันนี้ความแรงยี่สิบ ยิงมัน มันจะตายไหมเนี่ย เดี๋ยวมันขึ้นไปตรงสูงครับ แต่ผมว่ามันไม่ตายแน่ๆ ขอเบาเสียงลงมาอีกนิดนึงฮะ อ่ะ สองแม่งเลยยิงแค่นี้ครับโอ้เสียงโคตรเบา ลอยไปนู่นเลยฮะเนี่ยโอ้เยบิส มายิงยิงโอ้โหแม่งแหลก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 จัดเลยฮะ เออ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 โอ้โหยิงให้มันลอยแบบไม่ต้องให้มันตกนะฮะ แต่ยิงมันไปเรื่อยๆครับผมโอ้โหเดี๋ยวคนคนเอ้ยคนคงงงนี่มันตัวอะไรทำไมลอยได้ด้วยเออมันมันตัวอะไรกันแน่ เอาใครไปได้เอาเอาแล้ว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 ลาวเอาแล้ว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 ลาวเยบิสเยบิสเอาตายไปแล้วฮะแตกไปแล้วด้วยของแตกของใครไม่รู้นะครับ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวใครยุ่งกับเราใครยุ่งอะไรกับเราฮะยุ่งอะไรกับเราเฮ้ยเฮ้ยบินขึ้นไปก่อนครับ ขอบินขึ้นไปด้านบนนะฮะ มันอะไรนักหนาวะเนี่ยใครวะ มันยิงปืนหรืออะไรวะน่ะผมไม่รู้นะฮะขอบินขึ้นไปข้างบนก่อนแล้วกัน บินไม่ได้นะครับทีนี้นี่ครับ ยิงนี่แล้วกันเอาเนี่ยผมอยากขึ้นไปข้างบนช่วยผมด้วย เฮ้ยเราขึ้นไปข้างบนไม่ได้ฮะตอนนี้เอาได้แล้วเว้ยมา ตื่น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 เถอะชาวไทยตื่นเถอะชาวไทย อย่ามัวรับไรโอ้โหโอ้โห อย่ามัวรับไรลุ่มหลง อีกเก้าสิบนัดฮะ นี่ครับยิงแม่ง ผมจะยิงมันไปออกไปฝั่งนู้นนะครับออกไปจากนี่แป๊บนึง เฮ้ยอ่ายิงมันออกไปฮะเพราะว่าจะได้ไม่มีคนมารบกวนเรานะครับ ไปนู่นเลยไปนู่นเลยโอ้แล้วทำมัน damage มันเหลือสองหมื่นห้าเลยครับไม่ใช่ damage ดิถ้าทำ damage ของมันแบบว่าเหลือแค่ เหลือเหลือแค่สองหมื่นห้านะฮะ ยิงต้องยิงจากไหนวะเนี่ยยิงจากนี้ ลงตามมันไปเฮ้ยย่าโอ้โห แล้วก็ยิงมันไปเรื่อยๆครับผมเนี่ยครับกินยาไปด้วยนะเพราะว่าเราต้องคอยระวังคนด้านหลังเรานะฮะ เอฟยิงเงี้ยยิงเงี้ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นนะ อ่าเป็นร้อยนัดเป็นร้อยนัดเป็นร้อยนัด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 ยิงมันไปไม่ต้องกลัวผมไม่ต้องกลัวแม็กหมดฮะบ้านรวยมาก นะครับเลือดเหลือแค่สองหมื่นสามเนี่ยตอนนี้นะฮะกว่าจะหมด โหจากสามหมื่นห้าคิดดูฮะโอ้โห ทำ damage นี่เยอะมากๆเลยนะฮะเนี่ยเป็นหมื่นแล้วเนี่ย สุดยอด หมดนี่ก็ยิงต่อนี่ยิงต่อยิงต่อไม่มีวันหยุดแน่นอนนะครับ จะลองฆ่าบอสตัวนี้ดูนะฮะอยากรู้ว่าเราจะได้อะไรครับ โอ้โหเดี๋ยวบอสก็ขึ้นไปได้หมดแล้ว ผมต้องขึ้นตามไปนะฮะอ่าตกแล้วตกแล้วจ้า ตกแล้วจ้าตกแล้วจ้าโอเคให้มันตกลงมาครับผมครับเดี๋ยวก็ยิงมันบินไปต่อครับผมโอเค ผมต้องฆ่าให้ได้พัดนี้ ปกตินี่ฆ่าบอสไม่เคยได้นะครับในเซิร์ฟเวอร์ไหนๆก็แล้วแต่แหละนะฮะ อืมอันนี้เป็นบอสเหมือนจะใหญ่ด้วยนะบอสกะโหลกปีศาจโอ้โหดูชื่อก็รู้แล้วว่ากะโหลกมากฮะจริงๆนี่แอดมินบอกว่าไม่ต้องมาดูก็ได้นะบอสเนี่ยแต่ผมว่าผมนี่อยากดูอยากยิงอยากลองปืนที่ซื้อมานะครับผมปืนพวกนี้เนี่ยก็ค่อนข้างจะมีราคาสูงนิดนึงนะฮะ แต่ว่ายิงก็คุ้มอ่ะนะ ห้าร้อยคูณสิบก็ห้าพันแล้วทีละห้าพันโอ้โหสุดยอด ไม่มีอะไรโหดไปกว่านี้เลยฮะเราพยายามอย่าให้มันอยู่นิ่งนะครับเนื่องจากเดี๋ยวมันจะกลับไปจุดเดิมนะฮะก็ต้องคอยระมัดระวังด้วยนะครับ reload นานจังปะ เออเร็วดิเออเร็ว คนเขากำลังทำมาหากินอยู่นะฮะ จะลองยิงให้มันขึ้นฟ้าอย่างเดียวครับได้ปะวะ ขึ้นไปหาน้อง พี่ขึ้นไปหาจะลูกรัก พี่ขึ้นไปหานะจ๊ะ baby baby ของพี่ อยู่ไหนดีวะอยู่นี่ครับอยู่ไหนดีวะแป๊บนึงครับตรงนี้ก็ได้นะฮะ อ่ะนี่ นี่อย่าเพิ่งหายไปนะเฮ้ยหายไปนี่งอนเลยเนี่ย หายไปนี่งอนเลยนะอ่ายิงยิงยิงงี้ครับเฮ้ยมันติดแล้วมันติดแล้วมันติดแล้ว อ่าตอนนี้มันติดแล้วครับผมโอเค คุณซวยแล้วฮะทีนี้ ยิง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  ถ้าเกิดเสียงเบาแล้วคุณผู้ชมไม่ชอบขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะฮะ อ่าไปนู่นแล้วเว้ยไปนู่นแล้วเว้ยไปดิลงไปดิลงไปดิ ตกลงไปอ่าเยี่ยม เฮ้ย อึ๊บ อ่าตกมาแล้วตกมาแล้วตกก็เหรอพวกตกก็เหรอตกก็เหรอฮะตกก็เหรอยิงแม่งต่อเลือดเหลือมันแปดแล้วเว้ยยิงนะครับปืนนี้ค่อนข้างจะดีคุณผู้ชมต้องคอยระมัดระวังด้วยนะฮะ ยิงแม่งขึ้นเขาเลยเดี๋ยวก่อนอย่ายิงขึ้นเขาเลยเออเออขึ้นเขาไปเลยใช่สิเราไม่ใช่เขานี่นะทุย เราเป็นแม่น้ำครับเราเลยไม่ใช่เขานะ ไม่ใช่ยังไม่ reload กระสุนปืนเลยครับ กระสุนตกต่ำแล้วตอนนี้ กระสุนตกต่ำมากๆยิงแม่งยิงขึ้นไปด้านบนเดี๋ยวนะ reload กระสุนปืนครับ แล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นตามมันไปนะฮะ มาขึ้นมา reload เสร็จยังพวก ยิงนี่จะยิงอยากยิงเลยเนี่ยเอ้ย อ่ะอันนู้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 น โอเคจะแปลงร่างขึ้นไปครับ บินครับบินนี่รออะไรเออ อ้าวเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ่าเดี๋ยวก่อนได้อยู่เว้ย เอาแล้วเดี๋ยวบอสบอสอะ บอสที่เรายิงมาเมื่อกี้เลือดเหมือนหมื่นแปด อ้าวเดี๋ยวกูไปไหนวะเนี่ย fuck ผมกลายเป็นเทวดาไปแล้วเนี่ยโอ้ยปลงมากตอนนี้โคตรปลงเลยฮะ ชีวิตจบแล้วจบเลย fuck เอาล่ะเมื่อเซิร์ฟเวอร์นี่ทำอย่างนี้กับเราใช่ไหมเราก็โมโหด้วยความโมโหทั้งหมดที่มีเฮียเราจะไประเบิดบ้านคนฮะ เมืองเมืองสร้างบ้านอยู่ไหนวะไอ้ทางด้านหลังนี้ครับ หมู่บ้าน ไปหมู่บ้านไหนดีวะเรารู้สึกว่าเราไม่ถูกกับอ่า Decepticon นะครับอ่ามาแล้ว บ้านหลังนี้มีบ้านเอ้ยเป็น shop ด้วยอันนี้เป็น shop นี้ไม่สามารถระเบิดได้นะครับผม เราต้องหาบ้านที่มันดูดีมีออร่า อันนี้ก็เป็นโปรเจกต์ไปสร้างบ้านนะครับสามารถไปซื้อกันได้นะครับหรือว่าถ้าเกิดใครที่ไม่อยากซื้อผ่านเว็บนะฮะก็สามารถสะสมของรางวัลเนี่ยเพื่อไปแลกได้นะฮะซึ่งในบ้านนี้ผมก็ไม่รู้นะครับว่ามีอะไรอยู่ในบ้านหรือเปล่านะขอลองดูหน่อยดิ มันมีอะไรอยู่ในบ้านบ้าง เฮ้ยมีอะไรปะวะ มองไม่ทัน ไม่ทันเลยอ่ะโอ้ ผมไม่รู้นะครับว่าในบ้านนี้มันจะมีอะไรหรือเปล่านะครับผมโอเค ซึ่งเราก็อยากลองเข้าไปดูนะครับแต่ว่าขอบินหาบ้านใหญ่ๆก่อนแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งเดี๋ยวรู้เลยไอ้บ้านไหนดีๆนะบ้านไหนดีๆบ้านไหนสวยๆ หรือว่า Decepticon เนี่ยเป็นเป็นบ้านที่แบบว่าบ้านจนๆวะ เดี๋ยวไม่แน่ผมอาจจะลองไปดู Autobot นะครับอ่า เราจะปล้นบ้านที่แบบว่าการใหญ่จะต้องนิ่งอ้าว โถเอ้ยโดนโดไปหมดแล้วมั้งเนี่ยของนะครับโอเคเดี๋ยวเราก็จะไปหาบ้านที่แบบว่า อ่าดูดีนะครับแต่ว่า ไม่มีอะไรทำเดี๋ยว <laughs> ผมพูดเรื่องของผมเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราไปหาบ้านที่แบบว่าดูดีนะฮะที่เหมาะกับการปล้นแป๊บหนึ่งนะฮะมาฮะ Autobot แม่งเลยครับผมโอเคเจอบ้านอะไรปุ๊บเราก็ปล้นบ้านนั้นเลยเนี่ยโอ้โหมีออฟซิดง obsidian เฮ้ยบ้านมันดีเว้ยเอาแล้วแต่ว่าข้างบนเป็น obsidian นะครับ ด้านล่างน่าจะเป็นไอ้นี่เป็นวูเพราะว่าด้านล่างมันคงไม่มีอะไรอย่างบ้านนี้ผมเนี่ยโดนระเบิดโดนขโมยของหมดแล้วมั้งเนี่ยนั่นไงใช่เลย บ้านคุณโดนละเมยเอ้ยขโมยของหมดเลยครับจำไว้นะว่าคุณจะทำบ้านสวยๆเว้ยคุณต้องทำบ้านให้แบบว่าดูแบบนี้ฮะนี่เพราะว่ามันระเบิดไม่เข้าแน่ๆฮะอย่างนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราก็จะหาดูบ้าน อันไหนบ้านไหนมันน่าสนบ้างนะครับแป๊บหนึ่ง หาดูก่อนนะ ไม่มีเลยฮะไม่มีเราไม่ได้หาแหละเอ้ยไอ้อันนั้นนั้นนั้นเดี๋ยวขอไปดูบ้านนู้นนะครับเอาแล้วบ้านนี้เอ้ยมันมีที่กันไม่อยู่นี่หว่าโอ้โห แม่งได้อยู่แบบบ้านนี้ บ้านนี้มีระบบป้องกันที่แบบว่าค่อนข้างแน่นหนานะฮะเห็นไหม แต่ว่าของมันไม่มีเดี๋ยวเราจะลองมาระเบิดบ้าน obsidian ดูนะฮะไม่รู้ว่าจะระเบิดได้หรือเปล่านะ ได้ก็ได้ถ้าไม่ได้ช่างมันนะครับโอเค ระเบิดกันเลยฮะโอ้โหมันสร้าง obsidian ป้องกันไว้นี่หว่า ได้ได้ได้ปุ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวระเบิดผิดระเบิดผิดชีวิตเปลี่ยน ชิบหายละ ตรงนี้อ่า โอเคเราลองระเบิดครับ ระเบิดดิเฮ้ย I need somebody love โชอ่าเยี่ยม เราไม่สามารถวางขนโกงขนแกะได้นะครับ I need somebody love อ้าว ทำไมไม่เข้าไปข้างในโอ้โหมันค่อนข้างจะลึกเลยนะฮะโอเคผมเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ อ่าเอาเป็นว่าสำหรับเซิร์ฟเวอร์ PlayMineZ ผมก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมไปเจอกันคลิปหน้านะฮะสำหรับคลิปนี้สวัสดีสวีดัสโจโจครับผมโอ้โห อดเข้าบ้านนี้จริงๆเลยครับผมนี่คือข้อดีเนี่ยสำหรับบ้านคนที่มันใหญ่ๆ อืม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 ไม่ไม่ได้เปลี่ยนรหัสรหัสเก่าไม่รู้ ไปแล้วครับบ๊ายบายนะฮะสวัสดีครับ